นะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปปริ้น นะครับหลักฐานการจ่ายเงินทุนปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจนนะครับ ในรอบนี้เป็นรอบที่2เนาะถ้าคุณครูแต่ละโรงเรียนนะครับ ที่ รับหน้าที่เกี่ยวกับ การจ่ายเงินนะครับหรือคุณครูการเงินนะครับเข้าไปที่ Google นะครับแล้วพิมพ์ไปที่ทุนปัจจัยพื้นฐานสำหรับนักเรียนยากจนนะครับพิมพ์มาปั๊บนะครับ มาคลิกที่บรรทัดที่2นะครับ ทุนปัจจัยพื้นฐานสำหรับนักเรียนยากจนนะครับ เราคลิกเข้าไปปั๊บนะครับจะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ หน้านี้เราก็ไปคลิกเข้าตรงที่คำว่าระบบนะครับ ระบบ เราคลิกเข้ามานะครับให้ใส่ password นะครับ ของโรงเรียนแล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับแล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบนะครับ พอมาเจอหน้านี้นะครับให้เปลี่ยนแอดมินนะครับ เปลี่ยนบทบาทนะครับจากแอดมินเป็นครูนะครับตกลงนะครับแล้วก็ไปคลิกที่คำว่าคัดกรองนักเรียนยากจนนะครับ พอเข้าสู่หน้านี้แล้วนะครับก็ให้ไปคลิกที่คำว่า แบบฟอร์มนักเรียนยากจนนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมา ตัวแรกนะครับแบบรายงานการเตรียม แบบรายงานการจัดสรรเงินอุดหนุนแบบมีเงื่อนไขนะครับตัวแรกเลยคลิกเข้าไปนะครับ เรามาคลิกที่ คำว่ารายการตรงนี้นะครับรายการ แบบรายงานการจัดสรรเงินอุดหนุนแบบมีเงื่อนไขภาคเรียนที่1 2568 กลุ่มใหม่รอบ2นะครับนะแสดงว่ารอบแรกจ่ายไปแล้วนะครับที่เขาบอกว่าตรงนี้เป็นภาคเรียนที่1ครับ2568 ก็คือกลุ่มใหม่นะครับแล้วก็โอนรอบ2นะครับมาคลิกที่บันทึก แบบรายงานการจัดสรร คลิกเข้าไปแล้วก็เลือกห้องนะครับ มีทุกห้องไหมนะครับบางห้องที่ได้ครบแล้วก็จะไม่มีอย่างเช่นนี่ตรงนี้มีแค่อนุบาล2นะครับอนุบาล3ไม่มีแสดงว่ารอบแรกเขาได้ครบหมดแล้วนะครับ อนุบาล2คลิกไป เลือกที่ห้องกับห้อง1นะครับแล้วไปคลิกที่คำว่าพิมพ์แบบหลักฐานการจ่ายเงินนักเรียนทุนเสมอภาคตรงนี้นะครับเราคลิกเข้าไปปั๊บ ระบบก็จะดาวน์โหลดมานะครับตรงนี้นะครับมาบนสุดนะครับ ลองคลิกดูนะครับนี่นะครับ หลักฐานก็จะขึ้นมานะครับข้างล่างแล้วก็ข้างบนนะครับมี2แถบนะครับชั้นอนุบาล2เราต้องไปปริ้นให้ครบทุกชั้นเรียนนะครับ ต่อไป เมื่อได้เอกสารตรงนี้แล้วนะครับ ผู้ปกครองเซ็นตรงนี้พอเซ็นเสร็จถ่ายรูปเสร็จนะครับเราก็จะมารายงานนะครับ มารายงานตรงนี้ครับ หน้าเดิมเลยนะครับ หน้านี้นะครับ ลงวันที่เราเบิกเงินวันไหนนะครับ เบิกเงินวันไหน อย่างเช่นเบิกวันที่ 12 กันยา 2568 นะครับ จ่ายวันไหนก็แล้วแต่ แต่ถ้าเบิกวันนี้ต้องลงวันที่ให้ตรงกับวันที่เราเบิกเงินนะครับ พอลงวันที่เสร็จให้มาติ๊กนะครับ จ่ายครบทุกคน ถ้าจ่ายไม่ครบหรือคนไหนไม่ได้รับหรือย้ายไปแล้วต้องคืนนะครับต้องคืน ไม่ต้องติ๊กนะครับ ถ้าไม่ได้จ่ายไม่ต้องติ๊ก โอเค หลังจากนั้นก็อัปโหลดรูปถ่ายคู่กับนักเรียนนะครับ แล้วก็ผู้ปกครอง ผู้อำนวยการด้วยยิ่งดีนะครับ แล้วก็เซ็นลายเซ็นประจำชั้นถ่ายรูปแล้วก็อัปโหลดรูปลงไป หลังจากนั้นก็คลิกคำว่าบันทึกนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ก็สำหรับใครที่ไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างนะครับ สอบถามได้นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ